가방, 가방.
กระเป๋า
돈, 돈.
เงิน
현금, 현금.
เงินสด
동전, 동전.
เหรียญ
지폐, 지폐.
ธนบัตร
통장, 통장.
สมุดบัญชีธนาคาร
회계장부, 회계장부.
สมุดบัญชี
현금 인출기, 현금 인출기.
ตู้กดเงินสด
신용카드, 신용카드.
บัตรเครดิต
신분증, 신분증.
บัตรประชาชน
여권, 여권.
พาสปอร์ต
전화, 전화.
โทรศัพท์
휴대전화, 휴대전화.
โทรศัพท์มือถือ
휴대폰, 휴대폰.
โทรศัพท์มือถือ
스마트폰, 스마트폰.
สมาร์ทโฟน
스마트폰. 인터넷 전화.
โทรศัพท์อินเทอร์เน็ต
자격증, 자격증.
ประกาศนียบัตร
지갑, 지갑.
กระเป๋าตังค์
성경, 성경.
พระคัมภีร์ไบเบิล
코란, 코란.
คัมภีร์อัลกุรอาน
라면, 라면.
มาม่า
초콜릿, 초콜릿.
ช็อกโกแลต
물, 물.
น้ำ
빵, 빵.
ขนมปัง
과자, 과자.
ขนม
메뉴, 메뉴.
รายการอาหาร
반찬, 반찬.
กับข้าว
숟가락, 숟가락.
ช้อน
젓가락, 젓가락.
ตะเกียบ
메뉴판, 메뉴판.
ป้ายรายการอาหาร
밥, 밥.
ข้าว
야채, 야채.
ผัก
파, 파.
หอม
양파, 양파.
หัวหอม
채소, 채소.
ผัก
마늘, 마늘.
กระเทียม
감자, 감자.
มันฝรั่ง
당근, 당근.
แครอท
건초, 건초.
หญ้าแห้ง
아이스크림, 아이스크림.
ไอศกรีม
강아지, 강아지.
ลูกสุนัข
소고기, 소고기.
เนื้อวัว
돼지고기, 돼지고기.
เนื้อหมู
닭고기, 닭고기.
เนื้อไก่
고기, 고기.
เนื้อ
양고기, 양고기.
เนื้อแกะ
생선, 생선.
ปลา
개, 개.
สุนัข
돼지, 돼지.
หมูม้า
말, 말. 토끼, 토끼.
กระต่าย
오리, 오리.
เป็ด
양, 양.
แกะ
소, 소.
วัว
닭, 닭.
ไก่
가축, 가축.
สัตว์เลี้ยง
사료, 사료.
อาหารสัตว์
먹이, 먹이.
อาหารสัตว์
주스, 주스.
น้ำผลไม้
우유, 우유.
นม
오렌지, 오렌지.
ส้ม
귤, 귤.
ส้ม
포도, 포도.
องุ่น
수박, 수박.
แตงโม
사과, 사과.
แอปเปิ้ล
다리미, 다리미.
เตารีด
냄비, 냄비.
หม้อ
휴지통, 휴지통.
ถังขยะ
프라이팬, 프라이팬.
กระทะ
선풍기, 선풍기.
พัดลม
밥솥, 밥솥.
หม้อหุงข้าว
세탁세제, 세탁세제.
ผงซักฟอก
에어컨, 에어컨.
แอร์
칫솔, 칫솔.
แปรงสีฟัน
전기난로, 전기난로.
เตาอุ่นไฟฟ้า
청소도구, 청소도구.
อุปกรณ์ทำความสะอาด
빗자루, 빗자루.
ไม้กวาด
편지, 편지.
จดหมาย
청첩장, 청첩장.
การ์ดแต่งงาน
선글라스, 선글라스.
แว่นกันแดด
치마, 치마.
กระโปรง
운동화, 운동화.
รองเท้ากีฬา
장화, 장화.
รองเท้าบูท
화장품, 화장품.
เครื่องสำอาง
빗, 빗.
หวี
헤어드라이어, 헤어드라이어.
ไดร์เป่าผม
목도리, 목도리.
ผ้าพันคอ
모자, 모자.
หมวก
넥타이, 넥타이.
เนคไท
안경, 안경.
แว่นตา
바지, 바지.
กางเกง
옷, 옷.
เสื้อ
잠바, 잠바.
แจ็คเก็ต
슬리퍼, 슬리퍼.
รองเท้าแตะ
구두, 구두.
รองเท้าหนัง
양말, 양말.
ถุงเท้า
장갑, 장갑.
ถุงมือ
작업복, 작업복.
ชุดทำงาน
유니폼, 유니폼.
ชุดยูนิฟอร์ม
마을버스, 마을버스.
รถเมล์หมู่บ้าน
택시, 택시.
รถแท็กซี่
배, 배.
เรือ
버스, 버스.
รถเมล์
기차, 기차.
รถไฟ
지하철, 지하철.
รถไฟใต้ดิน
고속버스, 고속버스.
รถเมล์ด่วน
고속열차, 고속열차.
รถไฟความเร็วสูง
비행기, 비행기.
เครื่องบิน
트럭, 트럭.
รถบรรทุก
화물차, 화물차.
รถบรรทุก
시내버스, 시내버스.
รถเมล์วิ่งในเมือง
굴삭기, 굴삭기.
รถขุดดิน
손수레, 손수레.
รถเข็น
연필, 연필.
ดินสอ
볼펜, 볼펜.
ปากกาลูกลื่น
지우개, 지우개.
ยางลบ
칠판, 칠판.
กระดานดำ
시계, 시계.
นาฬิกา
달력, 달력.
ปฏิทิน
달력. 문,
ประตู
열쇠, 열쇠.
กุญแจ
우산, 우산.
ร่ม
거울, 거울.
กระจก
펜, 펜.
ปากกา
책, 책.
หนังสือ
도서, 도서.
สมุด
필통, 필통.
กล่องดินสอ
창문, 창문.
หน้าต่าง
책상, 책상.
โต๊ะ
의자, 의자.
เก้าอี้
걸레, 걸레.
ผ้าขี้ริ้ว
베개, 베개.
หมอน
이불, 이불.
ผ้าห่ม